สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania นะคะ แล้ววันนี้ค่ะ เรามาพบกับเปิดการ์ด EP 2 ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของพวกเราค่ะ Visual Collector นะคะ วันนี้ค่ะ โอ้โห ส่งการ์ดกล่องใหม่มาอีกแล้วค่ะ มาให้พวกเราค่ะ กล่องนี้นี่คือใช่ค่ะ
เด็ดกว่าเดิม
เป็นอย่างไรบ้างคะมิเน่
ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันเลยครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาเปิดไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า
สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ต้องการจะลง base card ค่ะ เพื่อเก็บไว้เป็นของที่ระลึกทางใจของสะสมหรือว่าลงทุนเนี่ยเชิญที่เพจ Visual Collector ได้เลยค่ะ เขามีการ์ดทุกแบบเลยนะคะพี่เน่ไม่ว่าจะเป็นการ์ดบาสการ์ดบอลโอ้โหครบถ้วนเลยค่ะ
ครบจริงๆ
แล้ววันนี้ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเปิดกันเลยดีกว่าค่ะมาลุ้นกันเลยว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างคะและทั้งหมดวันนี้ค่ะเนี่ยเปิดพลาสติกเรียบร้อยแล้วนะคะ
มาลุ้นกันเลย
อยู่กับเราทั้งหมด 192 ใบค่ะโอ้โหเยอะมากเลยเดี๋ยววันนี้เรามาเปิดกันดูซิว่าเราจะได้การ์ดเด็ดๆ rookie อะไรกันบ้างค่ะ โอเค เรามาเริ่มกันที่ซองแรกเลยนะคะ โอ้โห สวยงามมากมา
ตัด
ตัดค่ะ เดี๋ยวต้องขยับให้มันแบบอยู่ข้างล่างให้หมด เดี๋ยวตัดไปโดนการ์ด
ไหนมาดูหน่อยซิโจเอล เอมบีดครับ อะไรเนี่ยทริสเตนทอมสัน ไปสเตฟเคอรี
อ่าฮะ
่ แต่การ์ดรุ่นนี้ก็สวยดีนะ
ใช่ใช่ค่ะ รู้สึกแบบดูเหมือนหนามากเลยอะ
อันนี้ลูเกนดอส ก็แดนนี่กรีนโทเบียสแฮร์ริส
โอเค อือฮึ
เฮิร์บโจนส์นี่ rookie ใช้ได้จาเรนซัก
อือฮึ หนึ่งสองสามฟึบ โอ้โห
โอ้โห อันนี้เป็น rookie card คือถ้าเกิดเป็นพิเศษแบบนี้เนี่ย
อันนี้ คือ
อย่างเงี้ย
โอเคค่ะ
rookie card ครับ อันนี้เจเรนซัก
โอ้โหสวยงามค่ะ
ด้านหลังเป็นไง แยกเอาไว้หน่อย กราฟอันดับ 5
โอเค
ต่อครับ ซองต่อไป
ซองต่อไปเลยนะคะ ฟึบ
บรินฟอร์บไป
อือฮึ
พีเชสอาชัว
อือฮึ
บราดลีย์บิล
โอเค
จาเรตเอเลนแพทริกเบเวอรี่
แพทริกเบเวอรี่
ลุคคินนาดครับ ไปใกล้แล้วใกล้ถึงสุดท้ายแล้ว อันนี้
โอ้โหอันนี้
โจนาธานคูมิงก้านี่ไง
โอ้โหแต่ว่าอันนี้เฮ้ยทำไมมันสวยอย่างนี้
แต่ว่าอันนี้มีอะไรมีแวบๆมีแวบๆเดี๋ยว
เดี๋ยว
เอา rookie มาไว้ทางนี้ก่อน
โอ้โห
โอ้อันนี้ก็เป็นรอนนี่วอลเกอร์ครับ เป็นการ์ดแบบสีมันสวยจริงๆเนาะ
มากเลยอ่ะ โอ้โหอันนี้สวยมากเลยค่ะ
เป็นแบบเลเซอร์
เป็นแบบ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 อ่ะนี่
เลเซอร์การ์ด
ไหนให้ดูชัดๆเฮ้ยสวยมาก
เหลืองกับเขียวอะ
เหมือนแบบเป็น 3D ลอยออกมาเลยอ่ะ
สวย สวยจริงๆแยกไว้ตรงนี้
แยกไว้ โอเค
แยกไว้ตรงนี้
มา
แต่ที่เด็ดจริงๆคือต้องลุ้น rookie card นะ
โอเคค่ะ ฟรึบ
ดิรันบรูค KD เอามานี่เอามานี่ขอแยกไว้หน่อย
KD เก็บไหม
KD โดนแวนมิเชล
ตัวดวานมิเชล เก็บไหม โอเค
ไทเจโรม มาติสไทบูนครับคนนี้ควินตินไกรม์
โอ้โห
นี่ได้ อันนี้ rookie อุ้ย
สวยมากเลยอ่ะ
สกอตตี้บาน
เฮ้ย
Rookie of the Year โอ้สวยมากอ่ะ
เฮ้ย โห สวยมากเลย ขอดูข้างหลังด้วย
สวยสวย
โอ้โห มาแล้วค่ะ
พิเศษครับอันนี้
โอ้โห ไอ้ไม่แน่ น้ำลายหกเลยนะคะเนี่ย
ใครอยากจะมา trade บอกนะครับ
มาแล้วค่ะ Rookie of the Year เลยเนี่ย
โอ้สวยสวย แยกไว้
โอ้โห อันนี้ตอนยังทำทรงผมทรงเก่าอยู่เลยป่ะคะเนี่ย เออ
สวย
แม่ วันนี้รู้สึกว่ามือดีนะเนี่ย
เออได้ Rookie of the Year เลยอะ
โอ้โห ต่อค่ะ
เจอร์มี่แกรนท์เลบรอนเจมส์
ขอเก็บเลบรอนเจมส์นิดนึงแม่ได้ไหมคะถึงแม้ว่าจะไม่เข้าเพย์ออฟแล้ว
ได้ครับแยกไว้อามา
เราก็ยังต้องเก็บเขาไว้นิดนึงนะคะ
คริสเตนวูด
อือฮะ
จามาลเมอรี่
จะมา อ่าฮะ
คริสพอล
คริสพอลวันนี้เล่นเป็นเทพเลยค่ะ
ไปคริสบูเช่
อ่าฮะ เดี๋ยวใกล้จะสุดอุ้ย
นี่ใครโอ้ย rookie เหมือนกัน
หุย ทำไมสวยหมดเลยอะตอนเนี้ย
ฟรังแว็กเนอร์ มา
หนึ่งสองสามฟึบโอ้โหใครอะไม่แน่
อะไรเนี่ย
ของนิวยอร์กนิกส์
ควินตินไกรโอเคฮะ
โอ้สวยมากเลยอะการรุ่นนี้แบบ
สวยสวย แยกไว้ rookie
ดูดิคะเนี่ย
รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่แพงขึ้นมาอีกในระดับหนึ่ง
เออ สวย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 
สวยครับไป
มา ต่อค่ะ D'Angelo Russell
เดนเจโร รัสเซล เอเนสแคนเตอร์
อ่าฮะ
เดเมียนลิลเลอร์ดแคมรอนเพนฮะ
Cameron Payne
จอห์นคอลลิน
อ่าฮะ
เทอเรนซ์รอสเอาละความหัวอีกแล้ว
เอาละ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 
เจอร์มายโรบินสันเอิร์ลครับนี่การ์ด rookie เหมือนกันเห็นไหมมีโลโก้อย่างงี้
หนึ่งสอง
สุดท้ายเนี่ยแหละต้องลุ้น
หนึ่งสองสามฟึบโอ้โห
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
อ๋ออันนี้มันเหมือนแบบพิเศษพิเศษเนอะ
อ่าฮะ อันนี้คือแซคโรวีน
แซคลาวีน เป็นเหมือนเรา capture หน้าจอทีวีอย่างงี้ป่ะเออการ์ดมันแปลกมากเลย
โอ้โห สวยมากอ่ะอันนี้
สวยดีฮะ
อุ้ยทำไมวันนี้เรามือดีอย่างนี้ล่ะคะเนี่ย
สวยมาก
โอ้โห
มันเข้าใจทำเนาะ
แม่ดีนะเนี่ย ดีนะเนี่ย ดีนะเนี่ยวันเนี้ย ต่อค่ะ
โรเบิร์ตโควิงตันครับบรูคโลเปส
อ่าฮะ
โจนาสวาลันชูเนส
อือฮึ
ทิมฮาร์ดเวย์จูเนียร์
อ่าฮะ
มาคัสสมาร์ทนี่ผู้เล่นเกมรับแห่งปี OG อนูโนบี้ครับไอเซทอสนี่เป็น rookie card เหมือนกันแยกไว้มานี้
อันนี้ค่ะไม่แน่เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันอันนี้คล้ายๆเนอะแบบเหมือน capture หน้าจอทีวีมา
ใช่ค่ะ The Aaron Fox ใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้ De'Aaron Fox
โอ้โหสวยอ่ะ
สวยดี
เออ โห การรุ่นนี้นี่แบบว่าถือว่าสวยงามดีงามมาก ใครสนใจบริการนะคะ เชิญเลยค่ะ Visual Collector ค่ะ ของเขาดีงามจริงๆ
เยอะกว่านี้อีกนะ
เออ ใช่
มีเป็นสิบสิบกล่อง
ใช่ เยอะกว่านี้อีก
สิบสิบกล่องนี่ 2,000 กว่าใบเลยนะ
โอ้
เรจี้แจ็กสัน
อือฮึ
ไปดาริสแบสลีย์เดวันเต้แกรมตอนนี้ไปเพลิแกนเช่นเดียวกันครับ CJ แมคคอลัมโจอิงเกิลนี่เจ็บยาว
ค่ะ อือฮึ
ดีแอรอนฟ็อกซ์อยู่กับคิงต่อไปชาวแบสซี่คนนี้ไม่ค่อยได้ดูเลย
คนนี้ชาวแบสซี่ อันนี้ก็เป็นใบสุดท้ายฟรึ
นี่เจสันเททัม
บ โอ้โห
การ์ดมันแปลกดีเนาะเป็น magician แบบมันจะมีเอกลักษณ์ของมันเนี่ย
เออ คือตอนนี้ฟอร์มเป็นเทพเลยค่ะ เจสันเททัมเนี่ยโอ้โหสวยมาก
โหสวยมาก
สวยมากเพื่อน
อันนี้เหมือนแบบ magician อ๋อสวยสวย
โอเค เราไปต่อกันด้วยความรวดเร็วค่ะ
แยกไว้เควินเฮอร์เตอร์ครับคนนี้ตกรอบไปแล้ว
อือฮึ
โกแรนดรากิชก็เช่นเดียวกัน
อือฮึ
แอรอนกอร์ดอนก็ตกรอบแล้วเช่นเดียวกัน นิโคลาวูสวิชก็เพิ่งไปเหมือนกัน
ก็ตกรอบไปเหมือนกัน
ไอเซสจวตอ่ะโอเคนี่ไม่ได้เข้าเพลย์ออฟอยู่แล้ว
โอเค อ่าฮะ
นิเคลอเล็กซานเดอร์วอลเกอร์ครับชาริสคูเปอร์โหคนนี้ไม่ค่อยได้เจอ
โอ้ยนี่ก็สวยนะเนี่ย
เฮ้ยไหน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 ขอดูหน่อย
หนึ่งสองสาม Great Expectations
Great Expectation คีออนจอห์นสันของ Clippers
โห
แต่การ์ดเขาทำสวยนะ
การ์ดเขาทำสวยมากเลยเพื่อนซีรีส์นี้ใครอยากเปิดเบรกนะคะ
เป็นแบบพิเศษพิเศษ
เชิญที่ Visual Collector ได้เลยค่ะ โอ้ สวยอ่ะ
นิโคลาโยคิชนี่ก็เพิ่งตกรอบไปนะครับ เจเรนแจ็กสันจูเนียร์กำลังจะเล่นเกม 6 ไทริสแฮร์ริเบอร์ตันไปอยู่เพเซอร์สแล้วนะครับ
อือหือ อือหือ
ออนเยกาโอคองวูตกรอบไปแล้วครับ เคลลี่อูเบรจูเนียร์อยู่ฮอร์เน็ตแล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็อีวิซาซูบักคลิปเปอร์สแอรอนวิกกินส์
อือหือ
คนนี้ไม่ค่อยรู้จัก
แล้วก็ใบสุดท้ายค่ะฟรึบ
อ่ะลุ้นสุดท้ายนี่แหละ พอลจอร์จ
อันนี้เป็น Paul George
ก็สวยดี เป็น franchise features เห็นไหมเหมือนอยู่ในกรอบทีวี
PG-13 เออ สวยนะคะ
คือพอเห็นเอกลักษณ์แบบนี้คือจะรู้เลยฮะ อยู่ในสนาม crypto.com
อันนี้คือมีเลขด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ใช่เลข run นะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ดูอยู่แนะนำมาหน่อยนะฮะ เพราะว่าเราสองคนยังถือว่าเป็นมือใหม่มาก
อือฮะ เป็นน้องใหม่ เป็นมือใหม่ในการเปิดการมาก
วันนี้มีแฟนๆแฟนๆ YouTube เข้ามาที่ร้านแล้วบอกผมเนี่ยเป็นคนชอบสะสมการ์ดมากเลย
อ๋อ
ก็เลยขอคำแนะนำเขาเยอะเลยฮะ เรามือใหม่มาก
โอเค
ไปต่อ
มาค่ะ
เทรยัง
โอ้โหพญาเหยี่ยวของเรา
ปีกหักไปแล้วครับ
เพิ่งจะไป
แกรี่เทรนต์จูเนียร์ก็เพิ่งตกรอบวันนี้เลย
อ่าฮะ
แคเมรอนจอห์นสันเพิ่งเข้ารอบ 2 ครับ แดนแคนโรบินสันก็เช่นเดียวกัน เดี๋ยวไปเจอกับซิกเซอร์สโคบี้ไว้น่าผิดหวังในเพลย์ออฟปีนี้
เออ
จูเซฟเนอร์คิชหายยาวเลยครับ เพราะบาดเจ็บ จอชพริโมนี่คือ rookie ที่อายุน้อยที่สุดนะครับใน draft ปีนี้
เอาไป rookie เราเก็บ โอ้โหใบนี้อ่ะ
นี่สุดท้ายครับสีแวววับดักแม็กเดอร์มอต
คือ สวยอ่ะ
สวยสวย
มีความแบบแวบๆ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 สวยมาก อันนี้เป็น rookie ปะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นของ San Antonio Spurs
คือจริงๆ หน้าปกเนี่ยเขาอยู่ยังเป็นเพเซอร์ แต่ตอนนี้เขาอยู่ที่สเปอร์แล้วฮะ
อือฮะ เป็นแบบว่ามีแบบว่าแสงแสงเลเซอร์เนอะสวยมาก
สวย ไปต่อครับนี่ใครแซคลาวีนนี่กำลังจะตัดสินใจจะผ่าตัดเข่าช่วงปิดฤดูกาลมาลส์เทอร์เนอร์ครับ
มา แซกโรวีนค่ะ
บาดเจ็บยาว
อ่าฮะ
รุยฮาชิมุระพญากวางของเรา
พญากวางของเราค่ะ
ยานิสนะครับ นี่อะไรเอ่ย เดวินบุ๊กเกอร์เพิ่งเข้ารอบวันนี้นี่ก็ดักแมดเดอร์มอตอีกคนอีกทีหนึ่ง
เดวินบุ๊กเกอร์ อือฮึ
อันนี้คือเกรกบราวน์เนี่ย
rookie หรือเปล่าคะ
rookie นะ
แยกไว้ค่ะ โอ้โห แล้วก็นี่
แวบๆใครเอ่ย
คือแสดงว่าทุกซองอ่ะจะมีการ์ดแบบพิเศษแบบเป็นเลเซอร์แบบนี้เนอะ
คาร์ลแอนเดอร์สัน ใช่ แต่ไม่แน่ใจมีการันตีลายเซ็นหรือเปล่าในซองนี้นะในแพ็คนี้น่าจะมีนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
เดี๋ยวเราเปิดดูว่าเราจะได้ลายเซ็นใคร แต่รู้ว่าตอนนี้แอดมิเน่ได้ Rookie of the Year ไปแล้วที่ตามหาอยู่
โอ้โหพอใจมากเลย พอใจมากเลย
เราเดี๋ยวมาดูซิว่าตูนจะได้ไหมของ OKC Thunder สุดหล่อจอร์จกิดดี้เนี่ย
อ๋อ จอชกิดดี้เหรอโหเงียบเลย เฟร็ดแวนวีครับ เจ็บสะโพกนะ ไม่ได้ลง 2 เกมสุดท้ายน่าเสียดาย
อือฮึค่ะ
จิมมี่บัตเลอร์ครับ เตรียมตัวลุยเพย์ออฟรอบ 2 แฮร์ริสันบาร์น เคนดอลจอห์นสัน เดียงเดรเอตันก็เพิ่งเข้าไปวันนี้เจชอนเทสครับมีเคทคันนิงแฮมถือว่าเป็น rookie card แต่
โอ้อันนี้ draft
อันนี้สุดท้าย
number one นะคะ draft อันดับหนึ่ง อันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย complete
Player
players
Bradley Beal คือใบสุดท้ายนี่มันจะเป็นอะไรที่พิเศษเนอะต้องลุ้นใบสุดท้ายนี่แหละ
โอ้สวยนะเนี่ย สวยนะเนี่ย
สวยสวย Bradley Beal นี่ต้องมาติดตามนะฮะฤดูกาลหน้าจะยังคงอยู่กับ Wizards หรือเปล่า
อ่าฮะ
ไปต่อ
ไปต่อค่ะ
แอนดรูว์วิกกินส์ครับ
อือหือ
RJ Barrett เจอกันใหม่ฤดูกาลหน้าบอกดานบอกดานโนวิชก็เช่นเดียวกันโปยานบอกดานโนวิชติดกันเลยนะฮะโอ้โหไม่ได้เป็นพี่น้องกันนะครับ
เอาจริงๆสองคนนี้เป็นชื่อที่แบบเราสองคนนี้แบบเลือก
ไมค์คอนลี่ สับสนมาก
ผิดบ้างสับสนมาก
ไมค์คอนลี่วันนี้ turnover ด้วยการ traveling ไม่น่าเชื่อเลย วิลบาร์ตันครับนี่ก็ตกรอบไปแล้วแพ้
เดี๋ยวเรามาดูซิ
Golden State Warrior
อันนี้คือ rookie card ค่ะมาดูซิคะสีแบบนี้นี่เป็นทีมไหนเนี่ย
Rookie card อ้าวมาดู ไม่แน่ใจชาลอต
น่าจะเป็นชาร์ลอตฮอร์เนตส์ค่ะหนึ่งสองสามดูซิเป็นใครฟึบ
ใช่ไหม สกอตตี้ลูวิสไม่รู้จัก
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่รู้จักแต่เราก็ยังคงต้องเก็บไว้ค่ะ เป็นการ rookie เอามาค่ะ เรามาลุ้นใบสุดท้ายฟึบอุ้ยบรูคลินเนสใครเนี่ย
บรูคลินเนส เห็นหัวแล้วเจมส์ฮาร์เดน
เห็นหัวแล้ว เจมส์ฮาร์เดนตอนนี้
เห็นหัวเห็นเครา
ไปแล้วโอเค
ตอนนี้เขาไปอยู่กับ ฟิลาเดลเฟียเซเว่นตี้ซิกเซอร์เรียบร้อยแล้วครับ
แต่ก็สวยนะ
สวยสวยสวยมันก็เป็น2ใบสุดท้ายที่ต้องลุ้นน่ะ
โอเค มาต่อค่ะฟึบ
เคนดริกนั้นโอ้โหหายไปเลยกับเลเกอร์ส
นั่นน่ะสิคะ เราก็คาดหวังเขามากเลยนะกะว่าเขาน่าจะมาช่วยเลเกอร์สได้แต่ไหนได้ช่วยเชียร์อยู่ข้างสนาม
PJ Washington
โอเค
เจคราวเดอร์ยังคงดีต่อเนื่องกับซันส์ครับมาวินแบ็กลีย์นี่ย้ายไปแล้วนะฮะ
อือฮึ
เควินพอร์เรจูเนียร์
เควินพอร์เตอร์จูเนียร์
ลาวรี่มัคคเนน
โอ้เรามาดูค่ะสองใบ
โอเค 2ใบสุดท้ายครับเป็น rookie กับ
นี่คือสองใบสุดท้ายแล้วนะคะฟึบ
แดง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 อย่างนี้ ไม่ชิคาโกบูลส์ก็แรปเตอร์โอ
ทีมไหนดี โอ้โห
้เห็นชื่อแล้ว Rookie of the Year อีกแล้ว
โอ้โห
ต้องเก็บไว้ต้องเก็บไว้
สองใบเลยนะสกอตตี้บาร์นไหนคนนี้เล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยสิคะเดี๋ยวก่อน
เก็บไว้ คนสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายใบสุดท้าย
เดี๋ยวเล่าเรื่องสกอตตี้บาร์นก่อนเราเห็นตัวจริงเราเป็นไงบ้างคะไอมิเน่
แขนยาวมาก
ไอมิเน่ประทับใจมากอะตอนที่ไปเห็นในสนามอะ
ตกใจ ไม่ได้ประทับใจตกใจเพราะว่าแขนยาวมากคือยืนเฉยๆเนี่ยมาถึงหัวเข่าได้ยังไงอ่ะ
ตกใจ คือตอนแรกตูนก็ไม่เห็นนะคะว่าแขนเขาว่ายาวขนาดนั้นจนกระทั่งไอ้มิเน่บอกว่าเฮ้ยตูนดูคลิปที่ถ่ายมาดูแขนสกอตตี้บาร์นดิจริงๆอะเราเห็นตั้งแต่ก่อนที่เขาจะได้รางวัล
ยาวมาก
Rookie of the Year อีกเนาะแขนยาวจริง
ใช่ครับ ยาวมากอ่ะใบสุดท้ายใบสุดท้ายใบสุดท้ายลุ้นหน่อย
โอเค อึ๊บ
อะไรเนี่ยกับหัวอยู่
กับหัวเหรออ่ะเรากลับหัวลุ้นด้วย
Power in the paint
อ่ะ
ลงมาโอ้โหคารีม
โอ้โหเอาเป็นแบบเหมือนตำนานอย่างนี้เป็นการ์ดแบบตำนานด้วยใช่ไหมคะ
อับดุลชบาใช่ใช่ ใช่ครับ
โอเคสวยนะ ต่อกันเลยฟรึบ
เรชอนโฮมส์เจเรนบรันสันนี่กำลังแรงมากๆเลยของดัลลัสอ๋อคนนี้อเล็กเซสโพคูเชฟสกี้ครับโอ้โหอ่านยากมาก
อือหือ <laughs>
โจแฮร์ริสนี่เจ็บยาวเลยเขาไปผ่าตัดข้อเท้า
อ่าฮะ
มิเคลบริจิตนี่คือจอมทัพอีกหนึ่งคนครับเกมรับก็ดีเกมบุกก็ได้จูริสแรนโดปีนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ใบนี้ต่อไปต้องลุ้น
เนาะเนาะเนาะ โอ้ย โอเค
rookie
rookie
ใครเอ่ยใครเอ่ยเพเซอร์
เพเซอร์ใครดีนะ
คริสดูอาเท่ไหม
หนึ่งสองสาม
ใช่
ใช่ด้
โอเคมาเอาใบสุดท้ายหน่อย
คนจริงๆ คนนี้มิเน่ก็ชอบนะมิเน่บอกว่าที่ชอบเพราะว่าโหงวเฮ้งดีมากเลยอะสำหรับคริสดูอาเต้อะ
ชอบชอบชอบ แต่ช่วงท้ายฤดูกาลบาดเจ็บนิดนึงครับเลยพักยาว
มาแล้วก็ใบสุดท้ายต่อฟรึบ
ใบสุดท้าย อันนี้เป็นเหมือนแบบจอทีวีอีกแล้ว Knicks อ๋อมีชื่อแล้วจูเลียสแรนโด
Julius Randle โอเคหนึ่งสองสาม
จังหวะกำลัง
Julius Randle ค่ะ
rebound เนาะโอเค
โอเคเราก็ต้องเก็บไว้นะคะ Julius Randle โอเค
เขาก็ capture มาดีเนาะ ไป
ฟรึบ
เดสมอนเบนโหนี่กำลังแรงมาก นี่ก็เช่นเดียวกันเพตันพริชเชอร์
โอ้โห
เจสันเททัมก็เหมือนกัน
ตอนนี้นี่ฟอร์มแบบอย่างเทพเลยเนาะ
เซลติกตอนนี้มาขึ้นหม้อมาก สดิกเบย์คนนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับมาลาคายฟิน สู้กันต่อไปสะสมประสบการณ์กันต่อไป
อ้าวใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะฟรึบ
ลาเมโลบอล
bye bye ไปแล้วแต่คนนี้ก็ถือว่าเป็นขวัญใจแบบแฟนบาสรุ่นใหม่มากเลยนะ
ลุ้นหน่อย โอเคเลยนี่โอเคเลย
เอ้ยกลับหัวอยู่ฟรึบมาเพเซอร์
เพเซอร์อีกแล้ว
ใครอีกดี
ไม่แน่ใจแล้วลุ้นแต่คริสดูอาเท่ได้ไปแล้วไอเ
หนึ่งสองสาม
ซแจ็กสัน
อ่าฮะโอเค
ต้องเก็บ
rookie card เราต้องเก็บค่ะมา ทีนี้ก็ใบสุดท้ายค่ะ
ใบสุดท้าย เห็นหัว
คือ ฟรึบ
มีทีมไหม เอาเห็นชื่อ
เห็นชื่อแล้วโดเมนทัสซาโบนิสฟรึบโอ้สวยนะเนี่ย
<laughs> โดเมนทัสซาโบนิส
ตอนนี้ยังเป็นตอนที่อยู่กับเพเซอร์อยู่เนาะ
ครับตอนนี้ย้ายไปอยู่กับ Sacramento Kings เรียบร้อยแล้ว ต่อไป Russell Westbrook ตอนนี้ย้ายไปอยู่กับ Lakers แล้ว ตอนนี้ชุดยังเป็น Wizards อยู่
แต่ล่าสุดนี้เห็นว่าลบ IG หมดเลยนะคะ IG ที่อยู่กับเลเกอร์จะยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรต่อไป
นี่
นี
แบรนดอนอิน่แกรมเพิ่งตกรอบวันนี้แต่ผลงานประทับใจครับ
โอ้โหแต่ผลงานใช่ค่ะ
PJ Tucker ย้ายไปอยู่ฮีทแล้ว
เออ อ่ะฮะ
คอลินเซ็กสตันอยากอยู่กับคลิฟแลนด์ต่อ ไม่รู้จะอยู่ต่อหรือเปล่า
นี
มอนเทรสแฮ่โรตอนนี้ย้ายไปอยู่กับชาร์ลอตฮอร์เน็ตไปแล้วฮะ
ค่ะ อ่าฮะ
เทอร์รี่โรเชียฮอร์เน็ตเหมือนเดิม
อ้าว นี่ฟรึบ
ลุ้น
อันนี้คือการ rookie
เปิดมุมนี้ก่อน มุมนี้ก่อน ทีมอะไร โอ้โหเดาไม่ถูกเลย
แอตแลนตาฮอคส์
เอาเปิดเลย
หนึ่งสองสาม
เจเรนจอห์นสันครับ โอ้โห คนนี้ยังไม่ค่อยมีบทบาทสักเท่าไหร่
อ่ะฮะ
เอาใบสุดท้ายต้องคว่ำหัวอีกไหม โอ้โห โอ้โห ยาก
เฮ้ย ต้องความนิดนึงฟรึบ
มีทีมไหม มีทีมไหม ลุ้นหน่อย ไม่มีทีม
ไม่มีทีมด้วยรู้ชื่อนิดนึงสิ
Golden State เอาละ
อ้าว Golden State Warrior ใครอะเห็นแล้วเหรอ
โอ้ เห็นแล้ว
อย่าตาไวดิ อ้าวใครเอ่ยหนึ่งสองสามโจนาธานคูมิงกาหนึ่งสองสามฟึบโอ้โห
สวย
สวยงามนะเนี่ยไม่แน่
Great Expectation เก็บไว้ครับ
สวยสวยมากเลยค่ะ
ใบนี้
อืม
Michael Porter Jr. ครับ รอเจอกันฤดูกาลหน้า
อือหือ
คริสแตปตอนนี้ไปอยู่ Washington Wizards Devin Vassell Spurs Maxi Kleber ครับ วันนี้ก็ทำผลงานได้ดี Jrue Holiday กำลังสำคัญของ
เออ
Milwaukee Bucks เลย คาคูสมาย้ายไปอยู่กับ Washington Wizards แล้ว
ค่ะ มาค่ะ
ใบสุดท้าย คว่ำหน่อย
ต้องความ
ต้องกลับหัวหน่อย
เออทำไมใบสุดท้ายชอบกลับหัวเนาะ
สองใบสุดท้ายอาจจะต้องกลับหัวสองที เปิดจากด้านนู้น ลุ้นทีมหน่อย
นี่เดี๋ยวก่อนไงดูตรงนี้ก่อนปุ๊บ
Bulls
บูสใครดี
rookie ไอ้นี่แน่เลยเดี๋ยวไอโอโดซุนมูไหม
คิดสิ หนึ่งสองสามปึ๊บ
เปิด เปิด ใช่
ใช่
<laughs> ได้เอาคว่ำอีกทีคว่ำอีกทีอ่ะลุ้นจากข้างล่างหน่อยสิ
ใช้ได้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  อ่าฮะ
อ๋อคว่ำคืน
อ่าฮะ
มีทีมไหมเปิดจากด้านข้างเปิดจากด้านล่างมีทีมไหมทายก่อน
ไม่มีแต่เห็นแล้วอะ
เอาเหรอ
เออ
แมจิกเหรอแมจิก
อาแมจิกแต่เห็นแล้วแต่ไม่บอกเอมิเน่ว่าคือใคร
เอาใครดีอะ
แมจิกทายสิตัดต่อ
ฟรังก์แวกเนอร์อีกอะ
เฮ้ยแอบดูวะเนี่ย
ใช่ปะ
แอบดูวะเนี่ย
เปล่า
หนึ่งสองสาม
โอ้สวยสวยสวย
แม่นมากอ่ะคนนี้ <laughs> สวยจริงๆอ่ะ
เอาว่าอันนี้ดี
เออ
เป็น rookie
สวยงามสวยงามมาก
อย่าให้บินไปแล้วเจอนะจะขอเซ็นสักหน่อย
คือ
มันจะได้มีราคา
ถ้าเกิดเรามีโอกาสบินไปปุ๊บเนี่ยเราไปทีมไหนเราจะขนการ์ดของทุกคนไปเลยให้หมดเลยใช่ป่ะไปถึงปุ๊บขอลายเซ็นหน่อย
ใช่ใช่ใช่ เผื่อฟุก ขอลายเซ็นหน่อยมาซาโบนิสอีกรอบหนึ่ง
อ่าฮะ
เคมบ้าวอลเกอร์โหย้ายไปนิกส์นานแล้วฮะลอนนี่วอลเกอร์อยู่กับสเปอร์ต่อไปนี่ก็ใช้ได้แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดบัดดี้ฮิลไปอยู่กับเพเซอร์แล้วครับ
อือฮึ อ้าวใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะฟึบ
ไซออนวิลเลียมสันเพลิแกนส์เจอกันใหม่ฤดูกาลหน้า
ไซออนเก็บหน่อยไหม ไซออนเก็บหน่อยไหม
ได้อะคว่ำหน่อยคว่ำหน่อยลุ้นจากข้างล่างจากข้างๆทีมไหน
ฟึบ
สเปอร์เหรอเดาก่อน
ตุ๊ดแอบดูดิ
ขอเดาก่อน
ไม่บอก
จอร์จพรีโมไหมอีกทีนึง
อ่ะหนึ
จอร์จพรีโมไห่ม
งสองสามดูดิจะแม่นไหมหนึ่งสองสาม
ไม่ใช่โจโอ้โหคนนี้ไม่รู้จักเลยไม่แน่ใจเลยคนนี้ไม่เคยเห็นเลยบทบาทไม่มีเลย
อ่ะฮะ นั่นน่ะสิ
อาจจะเป็น draft รอบ2ก็เป็นไปได้นะฮะ
นี่เราข้ามไปลุ้นใบสุดท้ายละ
ใบสุดท้ายอย่าเปิดทีมอะไรเห็นไม่มีบอกไม่ต้องลุ้นแล้วอย่างนี้
ไม่ต้องลุ้นคือต้องเปิดเลยใช่ปะ
คว่ำ
คว่ำแล้วอ่ะคว่ำ
เปิดเพเซอร์
หนึ่งสองสาม
ทีเจวอร์เรนพูดผิดโทษที
แล้วคนนี้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะเนี่ย
เจ็บยาวเลยครับเจ็บเท้าไปผ่าตัดยังไม่กลับมาเลย
แต่จำได้อะตอนที่ bubble นี่โหผลงานโอเวอร์มากเลยอะเนาะ
ใช่ จะได้หายาวเลยโบบันครับนี่อันดับ2เพื่อนร่วมทีมยอดเยี่ยมแห่งปีอันดับ2อังเดรดรามอนไปอยู่กับบรุกลินเนตส์อ๋อริกกี้รูบิโอครับ
อ่าฮะ อือฮึ
ควาย หายยาวเลยปีนี้ไม่ได้ดูเลย
ฤดูกาลหน้าคงจะได้เห็นแล้วเนาะ
สตีเฟนอดัมส์ล่าสุดเข้าโควิดโปรโตคอลนะครับเกม 6พรุ่งนี้ไม่ได้ลงสนามทำการแข่งขันโอบิท็อปปิ้นฤดูกาลช่วงท้ายๆฤดูกาลโดดเด่นมากอ้าวลุ้น
อือฮึ ลุ้นแล้วนี่ดูแล้วว่าเราวันนี้อันนี้อยู่ถูกหัวฟึบ
ขอทีมหน่อย โอ้โห
เจเรนกรีน
จาเรนกรีนมา
เจเรนกรีนดูซิได้ไหมหนึ่งสองสามฟึบไม่ใช่
จาเรนกรีน จอร์จคริสโตเฟอร์โอเคไม่เป็นไร ลุ้นไปสุดท้ายต่อบัคเดี๋ยวนะ
บักเป็นใครดียานิสนะ
ยานิสก็ได้แต่ขอคริสมิลตันแล้วกันเพราะว่ายานิสได้หลายใบแล้ว
ยานิสนะ อ่ะหนึ่งสองสามฟึบยาน
ยานิสิ
สโอ้โหพญากวางของเรา
ภาพนี้สวย อันนี้น่าจะเป็นนัดชิง
สวยมากอ่ะยานิส
ปีที่แล้วชัวร์
อันเจตคุมโป
เจอกับซันด้วยสวยมาก
คือตอนแรกเราจำได้เลยเนาะใช้เวลาฝึกอยู่นานเลยแหละกว่าจะพูดนามสกุลเขาได้เนี่ยยานิสอันเจตคุมโปโอ้โห
สวยสวย
สวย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 มันเหมือนเป็นการ capture moment เลยนะคะอันเนี้ยเนาะ
จริงครับอันนี้ มาจะหมดแล้ว
ฟรึบ
เคนยอนมาตินจูเนียร์ครับ ลูกของเคนยอนมาติน
อ่าฮะ
เดรมอนกรีน
เดมอนกรีน
จอร์แดนพูนี่กำลังแรงนะจอร์แดนพู
แต่เหมือนกล่องนี้เราได้ Warriors เยอะเหมือนกันเนาะเหมือนกล่องที่แล้ว
เยอะเหมือนกันนะฮะ
Warriors ไม่เยอะอย่างนี้เลยนะ
เจเรนบราวน์
อ่าฮะ
เซลติกส์ก็เยอะนะ
ใช่ใช่ใช่เออรู้สึกว่า Warriors
เคลลี่โอรินิกไปอยู่กับพิสตันละ
อ่าฮะโอ้โหคนนี้นะคะไครีเออร์วิงจริงๆเราก็เป็นหนึ่งในขวัญใจของเอมิเน่เหมือนกันนะ
ไคลีเออร์วิง ครับ
เดี๋ยวลุ้นก่อนฟึบกลับหัวมาทีมไหน
เปิดทีมหน่อย โอ้ OKC เหรอจอร์จกิดดี้
เฮ้ย จอร์จกิดดี้
เอาแล้วไง
เอาแล้วหนึ่งสองสาม
เหรอ ใช่
จอร์จกิดดี้โอ้โหเดี๋ยวสิคะเราต้องโชว์จอร์จกิดดี้นิดนึง
เหลือใบสุดท้ายอ้าว แล้วเปิดใบสุดท้าย
ไม่รู้ไม่ดูโชว์จอร์จกิดดี้นึงโอ้โหวันนี้นี่ถือว่าเราประสบความสำเร็จมากนะเอมิเน่
ได้ทั้งจอร์จกิดดี้ได้ทั้งสกอตตี้บาร์นะพอใจ
จอร์จกิดดี้ที่ตามหาตั้งแต่กล่องแรกเนี่ยไม่ได้เนี่ยมาเจอกล่องนี้
แต่อันนี้สกอตตี้บาร์นี่สวยจริง
สุดยอด มาใบสุดท้าย
มีทีมไหม
ฟรึบไม่เห็นทีมเลยอ่ะ
เปิด ไปเลย
หนึ่งสองสาม
เคมบ้าโห
โอ้โห
ภาพยังอยู่ที่เซลติกส์แต่ตัวไปอยู่นิกส์แล้วนะครับ
อ่าฮะมาค่ะ
ไมล์สบริดจิตครับเดริกโรส
อือหือเดริกโรสเก็บหน่อยไหนมิเน่
ใช่ครับ
อือหือ
เดวิสเบอร์ทานตอนนี้ไปอยู่กับดัลลัสครับเข้ารอบ 2 เป็นที่เรียบร้อยโดเรียนฟินนี่สมิธก็เช่นเดียวกันวันนี้ก็ทำได้ดีมากไอแซคโอโคโรตกรอบไปแล้วแต่ก็ผลงานดี
อือหือ
แบมมาเดบโยครับ
เอามาค่ะถึงละลุ้นฟึบต้องกลับหัวนะสังเกตละ
ลุ้น เหรอก็ดี
ทีม
ซิกเซอร์
Sixers เอาใครดีว่ามา
ซิกเซอร์ rookie ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่เปิดไปเลย
เปิดไปเลยนะหนึ่งสองสาม
เห็นไหมเจเดนสปริงเกอร์ไม่ค่อยได้ลงไม่ค่อยได้มีบทบาทใบสุดท้าย
ทีนี้ไปสุดท้ายค่ะ
มีทีมไหมสีสวย
ซันไหมอะ
อ่ะลุยไปเลย
ลุยไปเลยนะหนึ่งสองนี่หนึ่งสองสามโอ้โห
เดวินบุ๊กเกอร์ใบนี้สวยนี่ก็เป็นขวัญใจแอดมินตูนอีกคนนึง
จะบอกว่าเจอตัวจริงแล้ว
นี่เป็นเกมที่เจอกับ final นะ
จะบอกว่าเจอตัวจริงแล้วแบบคือตัวใหญ่มากแล้วก็เท่มากสุดยอดอ่ะ
เท่เท่ นี่น่าจะเป็นเกมนัดชิงนะ
ขวัญใจเป็นตัวเด็กอีกคนนึงสวยงามสวยงามมากค่ะ
สวยครับมา
ตอนนี้เนี่ยเหลือ2ห่อสุดท้ายแล้วนะคะ
ไม่รู้จะมีลายเซ็นป่ะเนาะ
นั่นน่ะสิเรายังไม่ได้ลายเซ็นเลยเดี๋ยวมาดูซิว่าเราจะได้ลายเซ็นไหมแต่วันนี้ถือว่าโชคดีมากได้ Rookie of the Year ที่แอดมินเอเนี่ยตามหาแล้วก็ได้จอร์จกิดดี้ที่แอดมินตูเนี่ยตามหาเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า2ห่อสุดท้ายเนี่ยเราจะเหลืออะไรบ้าง
ได้โอ เค luka ครับ
ลูก้า
ไปเดนิอัฟเดียมาลิกบีสลีย์กำลังสู้เกม 6 กันแพทริกวิลเลียมตกรอบไปแล้วครับบูลส์ปีนี้มาเคลฟอลส์อดีต draft อันดับหนึ่งดาริสการแลนด์โอ้โหปีนี้เด็ดมากๆเอามาลุ้น rookie card
อ่ะมาเปิดทีม
คลิปเปอร์
คลิปเปอร์
คีออนจอห์นสันแน่เลย
หนึ่งแต่ดูดิแม่นไหมหนึ่งสองสาม
นั่นไงคีออนจอห์นสัน่
นี
เอาใบสุดท้ายอีกใบหนึ่งกับหัว
เอาไปสุดท้าย ไม่มีทีมเลยอ่ะ
ไม่รู้อันนี้มันเดาไม่ได้เอาวัดไปเลย
หนึ่งสองสาม
ริกกี้รูบิโอครับ
อ่ะเก็บการ์ด rookie ก่อนลิกกี้รูบิโอ
ก็สวยดี
แต่สวยนะชอบแบบมันเป็นแบบแบบเราได้การ์ดแบบว่าเป็นเหมือนเลเซอร์หลายหลายใบมาก
ใช่ครับ อือฮึ
อ้าวทีนี้ตอนนี้ค่ะ
ซองสุดท้าย
มาถึงซองสุดท้ายแล้วนะคะมาถึงซองสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราตัดกันให้เห็นจะๆตอนนี้เลยค่ะ
ยังไม่เห็นการ์ดรันอะไรเลยนะ
นั่นน่ะสิ
ไม่รู้อันนี้มีหรือเปล่ารุ่นนี้
นั่นน่ะสิมาค่ะฟรึบมา
เซเบนลี เครทอมสัน
โอ้โหเก็บหน่อยนะคะเคล
สวยสวยอีแวนฟอนเย่ครับ นี่ไปอยู่นิกส์ไทเรนฮอร์ตันทักเกอร์
เทเรนฮอร์ตันทักเกอร์อ่ะขอหน่อย
ฤดูกาลนี้หลังเอ้ยฤดูกาลหน้ามันจะอยู่ต่อหรือเปล่า คาริสเลเวิร์ดรูดี้โกแบร์ก็เช่นเดียวกันวันนี้ก็เพิ่งตกรอบเหมือนกันนะฮะ
ลูดี้โกแบร์นี่ยังไงดีคะ ใช่ค่ะเราจะอยู่ต่อไหมคะยูทาห์แจ๊สเนี่ยยังไงดี
ยัง ดูไม่ออกเลยครับอ้าวลุ้นลุ้น
เดี๋ยวกลับหัวรอเลย
rookie ยังไงยังใช่แล้วเหรอ
ใช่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  rookie แล้วอันนี้คือ3ใบสุดท้ายของเราที่เหลือแล้วนะซองสุดท้าย3ใบสุดท้ายเรามารอลุ้นกันค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้าง มา หุยตื่นเต้นอะ
บรุกลินเนส บรุกลินเนส
ใจเต้นตุบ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 เลยอะ
ไอ้นี่แน่เลยอะไรนะเคสเลอร์เอ็ดเวิร์ดอะ
1 2 3
เอ้ยจำชื่อผิดแคมรอนโทมัส
ทีนี้ค่ะใบนี้
มาสุดท้าย
คือใบสุดท้ายของเราแล้ว
จะได้อะไร
แต่แอบตื่นเต้นอะ อุ้ยโอ้
โอ้โหรู้เลย
ย
เห็นแล้วรอ
โอ้โหมาเปิดเลยดีกว่า1 2 3โอ้โห
luka
luka
โอเค
เทพ luka
complete players
เป็น complete players นะคะโอ้โห
ก็ต้องเก็บอ่ะอันเนี้ย
เอาแน่นอนค่ะ luka เลยเนี่ย
อย่าให้เจอนะจะขอเซ็นซะหน่อย
โอ้โหถ้าเกิดมีลายเซ็น luka อยู่ตรงนี้นี่มูลค่าการ์ดใบนี้นี่จะเป็นยังไงคะเนี่ยสรุปว่าวันนี้นะคะที่เปิดกันมาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูค่ะว่ามีการ์ดไหนเนี่ยที่ตูนตามหาแล้วก็ดีต่อใจตูนมากแล้วก็มีการ์ดไหนที่เอมิเอเนี่ยตามหาแล้วก็ดีต่อใจเอมิเอเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะของตูนเนี่ยนะวันนี้เนี่ยค่ะโอ้โหก็ได้จอร์จคิดดี้ตามที่ต้องการแล้ว
<laughs> ใช่ครับ ครับ ดราฟอันดับ6
แล้วก็ยังแถมได้เลบรอนเจมส์เพิ่มอีกด้วยนี่
เลบรอน ไป
แล้วก็นี
เด่วินบุ๊กเกอร์
มีเดวินบุ๊กเกอร์ด้วยคนนี้ขวัญใจสุดๆอันนี้คือดีต่อใจมากๆค่ะ
แวบแวบ
แล้วก็ต่อด้วย luka ค่ะ luka ไปนี้นะคะก็ดีต่อใจเอมินตูนมากๆเลย ทีนี้ของเอมินเอบ้างเอมินเอนี่ก็จะรวบรวม
มา
rookie ไว้
ใช่ครับ อันนี้ draft อันดับ 1 เคทคันนิงแฮม ควินตินกราม 25 ครับ draft 25 ฟรังแวกเนอร์ 8 จอชพรีโม 12 คริสดูอาเต้ 13 ฟรังแวกเนอร์ครับ อีกทีหนึ่งโจนาธานคูมิงกา 7 นี่คือ
นี่ใบนี้
วันอันนี้แหละ ทีเด็ด rookie แห่งปีครับ สกอตตี้บาร์นี่คูมิงกา 7
คูมิงก้าก็สวยนะเหมือนเป็นซีรีส์เดียวกันกับสกอตตี้บาร์อย่างที่บอกนะคะการ
และก็สกอตตี้บาร์
rookie เนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นการ์ดแรกของนักกีฬาเนี่ยก็เป็นการ์ด rare ที่เก็บสะสมกันค่ะและตอนนี้ค่ะมีอีกเป็นปึกๆเลยนะคะที่เปิดแล้วเนี่ยค่ะเช่นเคยค่ะนี่เป็นปึกๆเลยค่ะเดี๋ยวใครที่มาที่ร้านเนี่ย
เช่นเคย ก็จะคอยแจกครับ
เราก็จะคอยแจกกันนะคะมาถึงนะคะทวงได้ทวงได้ขอการ์ดหน่อย
ต้องขอขอบคุณนะครับ Visio Collector
ต้องขอขอบคุณมากใช่ค่ะ
บอกว่าแจกไปเลย ตามใจแอดมินทั้งสองคนเลยนี่
VCO Collector ค่ะ สปอนเซอร์ใจดีของพวกเรานะคะ อยากจะเปิด break card เนี่ยค่ะ มีครบถ้วนเลยนะคะ ทั้งบาสเกตบอล ฟุตบอลค่ะ ทุกอย่างมีครบมาก ๆ เชิญที่เพจ VCO Collector ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราทั้งสองคนเนี่ยขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ